มากมายจริงๆ อาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้ อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ เธอ รักเธอ เราจะยังไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ เองได้ไหม ฉันรู้ ว่ามันคือ ความคิด ที่มันมาเกินตัวที่มี เธอ โซ ดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ ถึงเธอจะ
รู้สึกจะมีแต่แฟนคลับกันทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้นะฮะ ขอเสียงคนที่ น่ารักได้ไหมครับผม สวัสดีด้านบนด้วยนะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับ คิดถึงนะครับ ครับผมก็จริงๆแล้ว วันนี้เตรียมเพลงมาฝากหลายเพลงเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้พี่เขาบอกไปไปหมดแล้วนะฮะขอบคุณมากจริงๆนะครับไม่ต้องเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรทั้งนั้น นะครับผม
ไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิดไกล อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยให้เธอนั้นกลับมา ฉันยังกาปฏิทินทุกคืนวันเพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไปช่วยกันเธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่าเธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ ยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอ ได้โปรดบอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย จำได้ไหมครับยังไม่ทิ้งนำพาฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น รักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ เพราะในใจของฉันเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที ว่าทำไม มองดูเส้นทางมันยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อ้าว อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรั ช้าเสียทีไม่ทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ Ratchaphruek นะคะ
ครับผม Ratchaphruek ครับ ก็มามาฉลองครบรอบหนึ่งปีของ
ค่ะ
The Walk ครับผม
อ่า ค่ะก็เกาะติดชีวิตกันนิดนึงได้ฟังเพลงใหม่เพียบเลยดีใจจัง
ครับ อ๋อดีใจเหมือนกันครับ ก็มีมีเพลงประกอบละครคู่กรรมออกแล้วนะครับ
ค่ะ
กับเพลงคำสัญญาครับแต่ละคนก็บอกว่าเพราะดีครับผมเพราะมากก็ขอบคุณที่ชื่นชอบเพลงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเพลงเพลงนี้แต่งอะไรยังไงบ้างคะแต่งให้ตัวเองไหมคะวานัทในเรื่อง
เพลงนี้เพลงนี้ เป็นเป็นการเป็นการที่เขียนถึงความรู้สึกของวนัทที่มีต่ออังสุมารินในเรื่องนะครับว่าว่าคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ก่อนจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกห้าปีเนี่ยเขาเขาสัญญาว่าจะรักอังสุมารินยังไงแล้วพอเขากลับมาเขาเจอเหตุการณ์ถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะเปลี่ยนแปลงว่าอังสุมารินไปรักคนอื่นแต่เขาด้วยแต่เขาด้วยความว่าคำสัญญาของเขาเนี่ยก็คือเขายังคงรักผู้หญิงคนนี้ต่อไป
อ่า ค่ะ อ่าดูค่ายรักนะคะในเรื่อง
ครับ มากครับผมแต่ว่าเป็นความรักเป็นคนที่มั่นคงในความรักมากจริงถึงแม้ว่าคนที่ตัวเองรักจะมีคนอื่นก็ตามแต่ว่าเขาก็ยังคงมั่นคงในความรักกับกับผู้หญิงที่เขารักเสมอต้นเสมอปลายมากๆครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วในจอล่ะคะวนัทกลับมายังคะเนี่ย
กลับมาแล้วบ้างนะครับกลับมาแล้วบ้างก็มา
แวบแวบแวบ
แวบๆอะไรเงี้ยแบบถ่ายบรรยากาศที่เราไปเรียนต่อที่เมืองนอกอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เขาคิดถึงยังไงในการที่เขาต้องฝึกทหารอยู่ในกลุ่มเสรีไทยแล้วก็แล้วก็คิดถึงอังสุมารินขนาดไหนเขาก็ตัดตัดภาพให้ดูบ้างเป็นบางส่วนครับ
ค่ะ อ่า ค่ะครั้งใดที่อังสุมารินคิดถึงครั้งนั้นวนัทก็จะมา
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้อังสุมารินคิดถึงวนัทเยอะๆนะครับผมจะได้ออกบ่อยๆ
แล้วได้ไปถ่ายบ้างไหมคะเนี่ย
<laughs> เอ่อก็เดี๋ยวมีคิวถ่ายแล้วกับอาทิตย์อาทิตย์หน้าก็เริ่มเริ่มมีคิวถ่ายเหมือนกันครับ
ค่ะแต่อัปเดตล่าสุดลูกพี่ลูกน้องทราบว่าเดี๋ยวพระจะจะจะสึกมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วก็ก็เพิ่งสึกวันนี้นะครับ
เออเหรอคะอนุโมทนาบุญเออแป๊บเดียวเนาะ
อนุโมทนาบุญครับผมคิดถึงมากๆเมื่อเมื่อเช้าก็ได้ได้เห็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ไม่แน่ใจว่า Twitter หรือว่า Instagram เพราะผมผมไม่ได้เล่นแต่ว่าก็ก็เอ่อดีใจด้วยที่ที่เอ่อทิดโน่กลับมาแล้วครับผมทิดโน่กลับมาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าทิดโน่ทิดโน่ไม่รู้เป็นไงเนาะอ้วนท้วนผอมขาว
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันยังไม่เห็นครับ
ค่ะแต่ที่แน่เดี๋ยวจะต้องมาลูกพี่ลูกน้องแล้วอาทิตย์หน้า
ใช่ครับก็ก็อาทิตย์หน้าก็ถ่ายปกติแล้วกลับมาแล้วครับดีใจมากๆเพราะว่า
ค่ะ
เหงาอาทิตย์เดียว
เออ
นะครับ
ค่ะก็ก็เดี๋ยวเตรียมต้อนรับทิดเนาะ
ต้อนรับทิดเลยครับ
เออแต่ว่าในในในที่ on air อยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องไปบวชอยู่
ใช่ก็คือก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกับสถานการณ์จริงด้วยว่าเออเออมีการมีการที่เหตุเหตุการณ์ที่ธันวาต้องไปบวชเพราะอะไร
อ่า ค่ะ
ก็จะมีการผูกเรื่องต่างๆที่ต้องให้แฟนๆได้ติดตามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับกับลูกพี่ลูกน้องครับผม
ค่ะอยู่เรามีแอนนี้น้องกันไม่ได้ไปไหนนะคะ
ไม่ได้ไปเลยครับก็คือทำงานทุกงานเอ่ออาจจะไปอาจจะไปเวียนเทียน
ค่ะ ค่ะ
นะครับช่วงเย็นๆกับเพื่อนๆรอดูว่าจะไปที่ไหนครับ
ค่ะเมื่อวานไปทำอะไรแถวซอยอารีคะ
เมื่อวานไปทำอะไรแถวซอยอารี
ไปไปถ่ายสกู๊ปอะไรสักอย่าง
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เพื่อนเขาเห็นแล้วก็บอกมา
ไปทำเพลงกับเพื่อนครับ
เห็นนะว่าละ
คือเพื่อนเพื่อนกันอยู่ที่แถวพักอยู่ที่แถวนั้นแล้วครับแล้วก็แล้วก็ไปทำเพลงใหม่ซึ่งเพื่อนเขาเก่งดนตรีมากก็เลยก็เลยคือเราแต่งเพลงเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ก็เลยแบบให้เพื่อนเพื่อนให้เพื่อนช่วยทำดนตรีให้หน่อย
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ครับผมก็
สายสืบ
เมื่อเช้านี้ก็นอนกันหกโมงเช้าเจ็ดโมงอะไรเงี้ย
กบกับ
ใช่ครับกับกบด้วยแล้วก็มีอีกคนหนึ่งคามินที่ที่เป็นคนเล่นเปียโนเก่ง
แล้วบ้านใครอยู่แถวนั้นคะจะได้ไป
ๆเอ่อบ้านคามินอยู่ <laughs> จะไปทำไมเรา
แซวเล่นเราเออ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปเจอกันอีกนะ
ครับได้ครับเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันที่ไม่เบื่อครับไม่เบื่อครับ
อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ค่ะมีพี่
ที่สิริเวช
มีพี่เห็นภูมิภูมินะ
อ๋อใช่เหรอเขาไปไปกี่โมง
อ่ะฮะ
ไปก่อนปะ
ใช่ไปก่อนมาฮะ
เขางานกันโชว์สุดท้ายมั้งครับ
เออค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวตามไปนะคะแฟนคลับของตาม
น่าจะดึก โอเคได้ครับผม ขอบคุณครับ